สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ TCEB สนับสนุนการจัดงาน 2022 Unicity Global Leadership and Innovation Conference การประชุมระดับโลกที่รวมสุดยอดผู้นำธุรกิจบริษัทอาหารเสริมเพื่อสุขภาพกว่า 10,000 คน มาร่วมจัดประชุมในประเทศไทย โดยกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-7 สิงหาคมนี้ณศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี ซึ่งเป็นงานประชุมองค์กรนานาชาติที่ใหญ่ที่สุด นับจากรัฐบาลประกาศเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบ โดยประมาณการว่าจะสามารถสร้างรายได้ให้ประเทศถึง 660 ล้านบาท
สำหรับครั้งนี้เนี่ยมีการ ดึงมาที่เป็นกลุ่มของประชุมองค์กรและการท่องเที่ยวเพื่อเป็นรางวัลนะคะจาก Unicity ซึ่งมาด้วยกันเนี่ย 10,000 คนนะคะ การสนับสนุนในครั้งนี้เนี่ยเราให้ตามหลักเกณฑ์นะคะ ทั้งเรื่องของการให้งบประมาณในการดำเนินการ การทำวีซ่าด้วย และที่สำคัญที่สุดนะคะ เพื่อให้เกิดความประทับใจในก้าวแรกที่เข้ามาประเทศไทยเนี่ยเราดูแลเรื่องของ Fast Track ในเรื่องของ MICE Lane นะคะ หรือการตรวจคนเข้าเมืองที่ให้ความพิเศษในเรื่องของการให้ Exclusive เฉพาะกลุ่ม Unicity ค่ะ
การจัดงานในครั้งนี้คาดว่าจะกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายที่ส่งผลต่อภาคธุรกิจของไทย ซึ่งนอกจากจะมีการจัดประชุมในกรุงเทพมหานครแล้ว นักเดินทางกลุ่มนี้จะเดินทางต่อไปยัง MICE City อื่นๆอาทิจังหวัดภูเก็ต และเมืองพัทยาเกิดการกระจายรายได้ไปยังผู้ประกอบการไมซ์ในภูมิภาคต่างๆด้วย การจัดงาน 2022 Unicity Global Leadership and Innovation Conference ในครั้งนี้ จะช่วยตอกย้ำความพร้อมของประเทศไทย ในการรองรับการจัดงานไมซ์รูปแบบ onsite ระดับโลก ด้วยมาตรการป้องกันและควบคุมที่ดี พร้อมสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ประกอบการไมซ์ในการฟื้นฟูเศรษฐกิจ